จินตนิยายภารตะ ปฐพีเพลิง บทประพันธ์ของพนมเทียน บทที่ 22 เสียงโห่ร้องอวยชัยของราษฎรดังกึกก้องเอิกกระเริกต่างชูช่อดอกไม้และธงทิวขึ้นเหนือศีรษะเปล่งสำเนียงถวายพระพรอยู่เซ็งแซ่ เบื้องล่างของรัตนปราสาทอันโอฬารแน่นขนาดไปด้วยฝูงชนเหลือที่จะคณานับ ดอกบุพชาติและใบเงินใบทองปลิวว่อนไปทั่วทุกหนทุกแห่งและสล่างลิบๆไปจนสุดสายตา เหล่าประชานิกรของพระนครกุสินาราต่างมาประชุมกันแน่นลานปราสาท คอยถวายอภิวาทและประสาทพรแก่จักรพรรดินีพระองค์ใหม่ด้วยใจซื่อสัตย์ภักดีและชื่นชมโสมนัส ทุกคนปลาบปลื้มปิติใจที่ได้เห็นนางพญาแห่งมหาอาณาจักรมัลลรัฐเสด็จออกมาให้ทวยราษฎร์ได้ชื่นชมในพระบารมีและศักดานุภาพ พร้อมการกระทำราชพิธีเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชะเป็นยอดนารีแห่งอาณาจักร ราษฎรโดยทั่วหน้ายังคงจงรักภักดีต่อเบื้องบาทของจอมกษัตริย์อยู่ทุกขณะจิตและอย่างทราบถึงกฤษดาภินิหารแห่งองค์มกุฎราชกุมารีเป็นอย่างดีจึงยินยอมพร้อมใจกันอัญชุลีเทิดทูนขึ้นเป็นกษัตริย์ศรีสุริยวงศ์ดำรงตำแหน่งอธิราชเจ้าผู้ครองนครแทนพระบาทสมเด็จพระชนกนาถสืบราชวงศ์กษัตริย์มัลละตามโบราณราชประเพณี แดดอรุณส่องสาดอาบอุ่นไปทั่วทั้งปรางปราสาททหารยืนรักษาการนิ่งประหนึ่งรูปปั้นอยู่ตามบันไดของปราสาททองดูงดงามเป็นทิวแถว ประกายหอกส่งกระทบกับแสงตะวันสะท้อนดูว่าวูบวาบ ทหารม้าวิ่งกระจายดูแลรักษาการไปทั่วอาณาเขตทั้งพระนครกำลังร่าเริงหรรษาไปทั่วหน้า เสียงฆ้องสัญญาณดังประหนึ่งครางกังวานไปทั่วพระนครราษฎรต่างสงบเงียบกริบลงทันใดทอดสายตาจับนิ่งแน่ไปยังทวารของปราสาทเบื้องบน แตรเสด็จ ดังกังวานขึ้นจากเหล่าทหารม้าดาบทุกเล่มถูกกระชากจากฝักตั้งตรงขึ้นบนอากาศทหารทุกคนยืนรักษาระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัดดูเป็นระเบียบงามตายิ่งประกายอาวุธเสื้อเกราะกระทบแสงแดดเป็นมันระยิบระยับงามสล่างไปทั่ว ท่ามกลางสายตาแห่งความกระวนกระวายของทวยราชอันเฝ้าแต่จ้องมองไปยังตัวปราสาทก็พลันปรากฏทหารรักษาพระองค์หมู่หนึ่งเดินถือหอกเฉียงอาวุธนำหน้าเสด็จออกมาแล้วกระจายขยายแถวแผ่ออกไปตามขั้นบันไดของปราสาทยืนสงบนิ่งครู่หนึ่งต่อมาสิริร่างของเจ้าหญิงนาคมัลลิกาจึงปรากฏกับสายตาของทวยราช มกุฎราชกุมารีแห่งมัลลรัฐเสด็จดำเนินช้าๆมาบนพื้นศิลาอ่อนของปราสาทรัฐมีพี่เลี้ยงเคียงพระองค์อย่างกระชั้นชิด นายทหารชั้นผู้ใหญ่อีก8นายตามเสด็จออกมาด้วย นาคมัลลิกาคลุมพระสิริร่างโดยภูษากำมะหยี่สีแดงเพลิงประจำวันนะตลอดพระวรกายพระพักตร์อำพรางไว้ด้วยภูษาเพียงครึ่งและทวยราชเต็มพระลานด้วยแววพระเนตรอันตื้นปิติ วรกายสั่นน้อยๆด้วยความประหม่าวุ่นวายพระทัยเสียงแตรดังกังวานขึ้นอีกครั้งอาวุธทุกๆเล่มชูขึ้นเหนือศีรษะพร้อมกับเสียงกระหึ่มของเหล่านักรบที่ปรากฏขึ้นเป็นสำเนียงถวายพระพรชัย ร้านนี้ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญเถิดพระเจ้าข้า ทันใดนั้นประชาชนก็เปล่งเสียงถวายพระพรขึ้นเซ็งแซ่ดังก้องกังวานไปทั่วมวลบุพชาติและธงทิวสายสวรรค์ถูกปลิวสลอนไปทุกทิศทุกทาง นาคมัลลิกาจักรพรรดินีแห่งมหาอาณาจักรมัลลรัฐขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งขึ้นไปเถิดพระเจ้าข้า นาคมัลลิกาสดับสำเนียงอันแซ่ซ้องอึงคนึงนั้นด้วยพระอาการอันตื่นตะลึงพี่เลี้ยงเคลื่อนเข้าชิดพระองค์กระซิบทูลเตือนแผ่วเบา อย่าตื่นพระทัยเยี่ยงนั้นสิเพคะราษฎรของพระองค์ทุกคนจงรักภักดีต่อยุคลบาทโดยทั่วทรงได้ยินไหมเพคะเป็นเสียงของการถวายพระพรทั้งสิ้นบัดนี้ฝ่าพระบาทไม่ใช่เจ้าหญิงอีกต่อไปแล้วพระองค์คือจักรพรรดินีจึงไม่มีความจำเป็นอย่างใดจะต้องอำพรางพระพักตร์หลบซ่อนจากสายตาของประชาราษฎร์อีกต่อไป นาคมัลลิกาเหลือบพระเนตรดูพี่เลี้ยงนิดหนึ่งจึงค่อยๆปลดภูษาคลุมพระพักตร์ออกเผยให้เห็นพระสิริโฉมอันโสภาคของวงพักลัคนาได้ถนัดชัดเจนประจักษ์แน่กับสายตาของประชาชนโดยทั่วหน้าท่ามกลางเสียงสดุดีอึงคนึงยกพระหัตถ์อันสั่นระริกต้อนรับการคารวะของทวยราชและเหล่านักรบโดยเร็วที่ริมพระโอษฐ์ปรากฏรอยแย้มสวนอย่างปลื้มพระทัยอาวุธทุกเล่มพลันลดลงสัพพสำเนียงอันอึงคนึงก็พลันสงบเงียบลงโดยพลัน ดวงพักงดงามสดใสเนตรเป็นประกายชื่นชมโสมนัสกราดไปยังทวยประชาที่เฝ้าอยู่เบื้องล่างของตัวปราสาทแน่นขนัด ฝืนระงับพระทัยอันประหม่าตื่นเต้นนั้นลงนายทหารชั้นผู้ใหญ่ทั้ง8ยืนเรียงรายเฝ้าอยู่ในระยะกระชั้นชิด ทันใดนั้นก็ปรากฏร่างขุนนางผู้ใหญ่ฝ่ายพลเรือนผู้หนึ่งภายในเครื่องแต่งกายอันโออาหรูหราตามบรรดาศักดิ์ค่อยๆย่างขึ้นสู่ตัวปราสาทตรงเข้าไปยังองค์นาคมัลลิกาอย่างเชื่องช้าเต็มไปด้วยแววคารวะบูชา คหบดีผู้สูงอายุของพระนครกุสินาราอีก4คนตามหลังมาด้วย ตาลิยากระซิบทูลขึ้นระงับพระทัยอันตื่นตระหนกไว้บ้างเพคะบัดนี้ใต้ฝ่าพระบาทคือจักรพรรดินีแห่งมหาอาณาจักรบุคคลที่กำลังย่างเข้ามาเฝ้าแทบเบื้องพระบาทนั้นคือขุนนางผู้ใหญ่ฝ่ายพลเรือนตัวแทนของประชาชนคงจะมาทูลอะไรแทนราษฎรเป็นแน่ นาคมัลลิการะงับพระสติอารมณ์เป็นปกติได้ในทันใดซ่อนรอยแย้มสวนในคำเตือนของพี่เลี้ยงไว้ทอดพระเนตรตัวแทนราษฎรซึ่งกำลังเดินใกล้ขึ้นมาด้วยพระอาการอันสงบ ครู่หนึ่งคณะผู้แทนของถวยราชก็เรียบมาขึ้นชานปราสาททั้งหมดย่อกายถวายเคารพทูลขึ้น พระราชอาญามิพ้นเกล้าขอเดชะเกล้ากระหม่อมทั้งหมดคือตัวแทนราษฎรขอน้อมเกล้าถวายพระพรแด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทขอให้สมเด็จพระมหาราณีเจ้าจงทรงพระเจริญยิ่งด้วยประการทั้งปวงอยู่ในสิริไอศูนย์สมบัติสืบสันตติวงศ์ถวยราชทั้งสิ้นจะเป็นสุขอยู่ใต้เบื้องพระบรมโพธิสมภารตลอดกาลด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ มกุฎราชกุมารีแห่งอาณาจักรมัลลรัฐยกพระหัตถ์ขึ้นรับการคารวะนั้นอย่างชื่นชมแย้มสวนพลางตัดประพาสด้วยสุรเสียงสดใสกังวาน เดี๋ยวก่อนท่านผู้เป็นตัวแทนทวยราช ข้าขอขอบใจในความมีน้ำใจอันดีของราษฎรแห่งข้าเป็นที่สุดและในโอกาสอันเดียวกันนี้ก็ขอให้ราษฎรที่รักของข้าจงอยู่เย็นเป็นสุขและตั้งตนเป็นพลเมืองดีของประเทศตลอดไปเถิด บัดนี้ถึงวาระอันเป็นสุภนิมิตเลิศแล้วราษฎรทั้งสิ้นขออัญเชิญใต้ฝ่าพระบาทกระทำราชพิธีเถลิงถวัลย์ผ่านพิภพอาณาจักรมัลลรัฐเยี่ยงโบราณประเพณีอันเคยมีมาแต่ก่อนตามแบบของราชันผู้เผด็จศึกพระองค์จะโปรดสถานใดพระเจ้าข้า นาคมัลลิกาสลัดภูษาที่คลุมพระวรกายออกทันทีเมื่อกำมะหยี่แดงเพลิงนั้นหลุดไปพ้นพระองค์ก็ปรากฏชัดว่ามกุฎราชกุมารีอยู่ในฉลองพระองค์ราชันครบถ้วนทุกประการ เกราะทองคำเป็นเกล็ดอารามเรืองไปทั่วทั้งพระองค์ภูษาคลุมอังสะละเลื่อมเป็นมันระยับด้วยกำมะหยี่ลายทอง เธอทรงรับพระแสงอาญาสิทธิ์จากขุนพลเฒ่าพลางรวบเกศาสยายอันงดงามขึ้นพันด้วยแพรภูษาตามแบบของอธิราชเจ้า ชั่วพริบตาโฉมไฉไลของอิสตรีอันเลอลักษณ์ก็พลันกลับกลายเป็นเพศที่สง่างามสมศักดิ์กษัตริย์ เสียงโห่ร้องอวยพรจากประชาชนดังขึ้นตลอดเวลาและยิ่งสนั่นสถานไปทั่วพระนครเมื่อนายทหารสองนายอัญเชิญพานทองมีพระแสงหอกหนึ่งประดิษฐานอยู่เคลื่อนกายเข้าเฝ้าอยู่เฉพาะพระพักตร์ นาคมัลลิกาคว้าพระแสงหอกในพานทองจับกระแทกกับพระเพลาโดยแรงหอกเล่มนั้นหักสะบั้นลงทันทีเธอโยนไปทางหนึ่งท่ามกลางเสียงอันดังสนั่นแซ่ซ้องของประชาราษฎรแล้วจึงรับถ้วยทองบรรจุน้ำโสมจากขุนพลเฒ่าแห่งกุสินาราที่รินถวายส่งให้ทรงยืนเป็นดุษณีขณะที่รับสั่งขึ้นราบเรียบ เดี๋ยวก่อนท่านขุนพลนายทัพทั้งหลายและท่านผู้ที่เป็นตัวแทนประชาราษฎรบัดนี้ในฐานะที่ข้าพเจ้าผู้ครองอาณาจักรมลรัฐตามความเห็นชอบและนิยมยอมของประชาราษฎร์ทั่วทั้งแผ่นพิภพข้าขอให้คำสัตย์ปฏิญาณต่อเทพยดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลเฉพาะหน้าท่านทั้งหลายรวมทั้งทวยราษฎร์ที่ได้มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ว่าข้าจะปฏิบัติและเสียสละสิ้นทุกทางอันจะเป็นผลนำมาซึ่งความสงบสุขของทวยประชาในทุกๆกรณีไม่ว่าในด้านการปกครองหรือในด้านการสงครามเดี๋ยวนี้ขอให้เราจงดื่มร่วมกันอันจะได้เป็นสัญญาณว่าเราทั้งหมดจะช่วยกันทำนุบำรุงมหาอาณาจักรและประสาทความร่มเย็นเป็นสุขให้แก่ราษฎรด้วยหัวใจอันเป็นธรรมและบริสุทธิ์ซื่อที่สุดของเรา ทั้งหมดน้อมกายถวายคารวะแล้วยื่นถ้วยน้ำโสมออกมาเบื้องหน้า นาคมัลลิกาสัมผัสถ้วยจนทั่วถ้วน ทุกคนต่างถวายสัตย์เป็นรายตัวขณะที่สัมผัสถ้วยกับมกุฎราชกุมารีว่า ขอเดชะพระอาญามิพ้นเกล้าเกล้ากระหม่อมขอถวายสัตย์ปฏิญาณไว้เฉพาะพระพักตร์ว่าจะซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อเบื้องบาทมูลของสมเด็จมหาราชินีเจ้าตราบจนกว่าชีวิตจะดับสูญ นาคมัลลิกาแย้มพระโอษฐ์ยกถ้วยทองขึ้นดื่มพร้อมกับนายทัพและผู้เป็นตัวแทนของทวยราชเสียงโห่ร้องอวยชัยครางกระหึ่มขึ้นอีกประหนึ่งเสียงของคลื่นในมหาสมุทรขณะตัวแทนของราษฎรก็กราบทูลขึ้นอีกครั้ง ทรงโปรดเถิดพระเจ้าข้ามีอยู่สิ่งหนึ่งที่ราษฎรประสงค์หนักหนาที่จะได้เห็นพระองค์ทรงปฏิบัติเกี่ยวกับเฉลยขบถของเรา พระขนงโกงามนั้นเลิกขึ้นน้อยๆราษฎรของข้าประสงค์เช่นนี้หรือ คำพิพากษาจากทวยราชชี้ว่านายทัพขบถทั้ง7นายโทษควรถึงประหารส่วนนายกองอื่นๆประมาณ40นายรวมทั้งนายทหารทั้งสิ้นอีกประมาณ300กว่าให้ถวายพิพัฒน์สัตยาต่อเบื้องพระบาทในวันนี้ ดูก่อนท่านผู้เป็นตัวแทนของประชาราษฎร์เมื่อสิ่งนั้นเป็นความประสงค์ของราษฎรข้าก็ยินดีที่จะให้เป็นไปเช่นนั้น แต่อาญามิพ้นเกล้าขอเดชะ มุขมนตรีผู้นั้นทูลขัดขึ้นทวยประชาราษฎร์ทั้งหลายปรารถนาที่จะได้เห็นผู้ประหารนายทัพทั้งเจ็ดนั้นด้วยฝีพระหัตถ์ของพระองค์เอง สดับคำกราบทูลอันไม่ได้ทรงคาดฝันมาก่อนเช่นนั้นนาคมัลลิกาก็ประทับตะลึงพรึงเพริดพระเนตรเบิกกว้างออกอุทานด้วยความตกพระทัยสุดขีด เทวะอะไรกันนี่เสียงทูลเตือนมาอีกดวงพักเผือดสลดอย่างประหวั่นหวาดพระทัยเหลือที่จะกล่าวเงียบงันไปครู่ใหญ่พระสติและขัตติยมานะกษัตริย์จึงกลับคืนเข้าสู่พระวรกาย กรันนั้นกระแสเสียงที่กล่าวตอบยังสั่นระริก จริงเช่นนั้นหรือนี่ข้าคงมิอาจขัดความประสงค์ของราษฎรได้หรอกไอ้ทหารขบฏเหล่านั้นอยู่หนใด ทั้งหมดถูกมัดรอการประหารอยู่ทางซ้ายของตัวปราสาทณลานหญ้าที่ฝึกซ้อมทหารพระเจ้าข้า ทอดพระเนตรอันหวั่นหวาดตามไปทางด้านซ้ายของตัวปราสาทอันเคยใช้เป็นสถานที่ฝึกซ้อมทหารณบัดนี้คงมีแต่พื้นหญ้าเขียวขจีราบเรียบเป็นอาณาเขตกว้างขวางซึ่งถูกกันจากการรุกล้ำของราษฎรโดยรอบพลางระบายพระทัยอ่อนยาวรับสั่งถามแผ่วเบา เดี๋ยวนี้นะเหรอพระเจ้าข้า ดวงพระทัยระริไหวประหนึ่งจะมิอาจฝืนทรงพระวรกายอยู่ได้ประทับอั้นอึ้งอยู่เป็นครู่ใหญ่จึงแข็งพระทัยเสด็จลงมาตามขั้นบันไดของตัวปราสาทนายทหารรักษาพระองค์และนายทัพชั้นผู้ใหญ่ทั้งสิ้นตามเสด็จลงมาโดยรอบเสียงของประชาชนนับบัดนี้สงบเงียบลงทันใดต่างจ้องจับสายตาอยู่เฉพาะสิริร่างอันเรืองอารามไปทั่วกายซึ่งกำลังย่างก้าวลงจากปราสาทด้วยพระอิริยาบถอันเยือกเย็นมึนซึมณลานประหารนาคมัลลิกาทรงหยุดทอดพระเนตรมองดูนายทัพทั้งเจ็ดที่ถูกมัดตรึงอยู่กับหลักศิลามีระยะห่างกันประมาณ3ช่วงม้าโผนกลางสนามศึกพระพักตร์อันเสียวสลดอยู่แล้วยิ่งเผือดปราศจากสีโลหิตพระทัยเต้นแรง ตาลิยาสังเกตเห็นพระอากัปกิริยาโดยตลอดกระซิบทูลเตือน ครั้งนี้จำเป็นที่สุดแล้วอย่าทรงลืมเป็นอันขาดว่าณบัดนี้พระองค์คืออธิราชเจ้าผู้ครอบครองอาณาจักรมิใช่เจ้าหญิงนาคมาลิกาอีกต่อไปแล้วจงขับไล่อารมณ์อันหวาดหวั่นอ่อนไหวของสตรีเพศที่คงมีอยู่ในพระทัยให้หลุดพ้นไปเถิดด้วยว่าจักรพรรดิผู้ทรงพลังย่อมจะต้องก่อไปด้วยความเด็ดเดี่ยวห้าวหาญและกล้าวแกร่งประหนึ่งเหล็กเพชรถึงวาระแล้วที่ใต้ฝ่าพระบาทจะต้องสำแดงพระเดชานุภาพให้ประจักษ์แก่สายตาประชาราษฎร์ทั่วแผ่นดิน สดับเสียงกระซิบให้พระสติเยี่ยงนั้นนาคมลิกาจึงรวบรวมกำลังพระทัยอันมีเหลืออยู่เพียงแต่น้อยอีกครั้งเสด็จตรงไปที่วางอาวุธประทับรีรออยู่ชั่วครู่จึงจับคันธนูขึ้นน้าวลองกำลังและในพริบตาก็ปราดเข้าไปที่ม้าศึกซึ่งผูกเครื่องครบรออยู่ม้าหนึ่งเหวี่ยงพระองค์ขึ้นไปโดยเร็ว สรรพสำเนียงทั้งหลายแหล่นับบัดนี้ดูเงียบสงัดเงียบเชียบม้าทรงตัวขนองถูกเตือนให้ออกเหยาะย่างสะบัดกลาย พระเนตรอ่อนเชื่อมกลับกลายเป็นกล้าวกระด้างแฝงไปด้วยมหิทธานุภาพอันหฤโหดจ้องจับอยู่เฉพาะร่างของนายทัพทั้งเจ็ดไม่คลาดคลา พลาหกเพ่นขนองอยู่ชั่วขณะหนึ่งจึงวิ่งเลยไปไกล และในทันใดนั้นนาคมลิกาตัดสินพระทัยโดยเด็ดขาด อัสดรเจนศึกผลกลับโดยเร็วและห่อสุดเหยียดขณะที่จวนจะผ่านหลักประหารหลักแรกเธอเบี่ยงพระองค์เตือนม้าทรงให้วิ่งเต็มฝีเท้าและน้าวเหนี่ยวพระแสงธนูปล่อยลูกออกจากแหล่งอย่างรวดเร็วแทบจะไม่มีสายตาของมนุษย์คนใดอาจจะจับมองได้ทันเสียงธนูหวีดแหวกอากาศอันสงัดเงียบนั้นขึ้นครบคำรบเจ็ด นาคมลิกาเสด็จผ่านหลักประหารทั้งเจ็ดไปแล้วประจักษ์แน่กับสายตาของทวยราชอันเหลือคณานับที่เฝ้าทอดทัศนาการอยู่นั้นว่านายทัพกบฏทั้งเจ็ดมีศีรษะพับลง ทุกคนมีดอกธนูเสียบอยู่กับทรวงอกแน่นและได้ขาดใจตายโดยสนิท เสียงโห่ร้องดังสะเทือนเลื่อนลั่นขึ้นประหนึ่งพระสุธาจะพลิกถล่มช่อดอกไม้และสายสวรรค์ปลิวโปรยสวัยขณะที่จักรพรรดินีแห่งอาณาจักรมัลลรัฐขับม้าเลยเลาะมาทางทวยราชด้วยกำลังเร็ว สรรพเสียงนั้นตระหนักแน่ว่าเป็นสำเนียงแซ่ซ้องสาธุการสรรเสริญในพระบรมเดชานุภาพอันเกรียงไกรของยอดนารีพระองค์ใหม่ ต่างตื่นเต้นปิติใจและชื่นชมในบารมีของจอมจักรพรรดินีนาคมลิกาไปทั่วทั้งอาณาจักรไพศาล